8 ซูเปอร์ฟู้ดชะลอวัยของดีที่สวต้องมีติดบ้านค่ะ พออายุมากขึ้น เรามักจะกินได้น้อยลงซูเปอร์ฟู้ดจึงเหมาะมากๆกับผู้สูงอายุค่ะ เพราะแม้จะกินน้อยแต่สารอาหารแน่น อยากรู้ไหมมีอะไรไปดูกันค่ะ 1 นะคะ ผักใบเขียวอย่างคะน้าหรือผักโขม เขามีวิตามิน A C แล้วก็ K สูง ช่วยบำรุงทั้งสายตา หัวใจแล้วก็กระดูกให้แข็งแรงค่ะ 2 นะคะ ผักตระกูลกะหล่ำอย่างพวกบรอกโคลีกะหล่ำปีหรือว่ากะหล่ำดาว เขามีใยอาหารสูง ช่วยดีท็อกซ์ร่างกาย และมีสารต้านมะเร็งด้วยค่ะ 3 บลูเบอร์รี่ ผลไม้ที่จิ๋วแต่แจ๋ว มีสารแอนโทไซยานินที่ช่วยให้สมองทำงานดี ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ และยังช่วยให้ผิวสดใสด้วยนะ 4 นะคะ ถั่วและเมล็ดพืช เช่นอัลมอนด์เมล็ดเจีย และก็เมล็ดแฟลกที่ให้ไขมันดีนะคะ มีโปรตีนจากพืช ช่วยบำรุงหัวใจและก็สมองด้วยค่ะ 5 ไข่ เขามีวิตามิน B12 D แล้วก็ซีเลเนียมและโคลีน ที่ช่วยเรื่องความจำ 6 นะคะ ปลาแซลมอนที่มีทั้งโปรตีนดี ไขมันดี มีโอเมก้า 3 ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจ และก็บำรุงสมอง ใครไม่ชอบแซลมอนปลาทูบ้านเราก็ได้ประโยชน์เหมือนกันเลยค่ะ 7 นะคะ โยเกิร์ต มีทั้งโปรตีนแล้วก็แคลเซียม ที่สำคัญนะคะ เขามีโปรไบโอติกที่ช่วยให้ลำไส้แข็งแรงขับถ่ายดีขึ้นด้วยค่ะ 8 นะคะอะโวคาโด ผลไม้เนื้อครีมที่มีไขมันดี ช่วยบำรุงผิวสมองแล้วก็หัวใจ จะทานเป็นสลัดหรือปั่นเป็นสมูทตี้ก็อร่อยฟิน อิ่มนานสุดๆไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เราก็ยังดูแลตัวเองได้เสมอ เริ่มวันนี้เลยนะคะ